Are you ready?
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันที่เกม pid นะครับผมที่แปลว่าหมูนะครับถุยน้ำมันพริก นะครับพิษปิดนี่มันแปลอันนี้มันแปลว่าอะไรไม่รู้นะครับก็เดี๋ยว เกมนี้ control ด้วยคีย์บอร์ดนะครับ ขออนุญาต setting นะครับเรื่องกราฟิกก็ high นะครับ ขนาด screen โอเคครับก็ตั้งไว้ดีแล้ว ภาษา อังกฤษแหละครับภาษาอื่น มิวจะไม่ยุ่งนะครับขอเสียงประมาณสัก50พอแล้วกันนะครับแล้วก็ เมื่อกี้ เพลงนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับ How to play เก็บ อ๋อนี่เป็นเหมือน tutorial นะ โอเคก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็บอกแล้วผัวถุย ก็เริ่มเลยเนาะ เป็น เก็บสล็อต หมายถึงว่า save ได้3 save นะครับโหมดเป็นซิงเกิลครับไม่มีเพื่อนเล่น เกมนี้เหรอ normal อ่ะ let's go let's it go ไม่ใช่นะครับ โอเคก็รอมัน loading นะครับ นี่คือโลกนะครับผมมีเสียง ออดจากโรงเรียนดังนะครับมีรถเมล์นะครับ กลับมานี่นะครับ ไงต่อครับ อ้าว <laughs> ทำไมอยู่ๆรถบินได้ครับ แล้วก็เข้ามานอกอวกาศนะครับ แล้วมีเด็กคนหนึ่งมานั่ง นะครับแล้วผู้ใหญ่ก็ตัวใหญ่ก็หายไปครับตอนนี้ออกมาอยู่นอกโลกแล้วนะครับนี่ครับเดินไปไหนครับลุกเข้ามาครับ ก็เหลือไอ้นี่อยู่คนเดียวครับ แล้วก็ไงต่อครับแล้วนอนเลยครับง่วงครับเดินทางมา หลายชั่วโมงนะครับก็อันนี้รู้สึกจะเป็น ดาวอะไรไม่รู้นะครับไม่คุ้นนะครับสีส้มๆแดงๆอุ้ย แล้วอยู่ๆก็ ยังไง แล้วก็ ลุกครับทำไมหัวกลมยังไงครับ นี่หัวหรือลูกบอลครับมีการปัดหมวกใส่หมวกปุ๊บยังไงต่อ control อุ้ย backpack กด DF DF คือไอหยัง ที่จะใส่ อ๋อ เข้าใจแล้วครับ กด A นะครับ S ไม่มีอะไรครับ Control ครับ อ๋อ กด Z กระโดดนะครับ Control ไม่มีอะไรครับ มี ไป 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 landing landing มันเป็นทางสูงนะครับ Z กด Z เพื่อกระโดด มันกระโดดได้กี่สเต็ปอะครับ เออ นะครับ เรียบร้อย ไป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  นี่ก็เหมือนว่าเป็นป้ายรถเมล์เจอตาลุงแก่ๆคนนึง ยังไงต่อครับดูแขน แขนสั่นนะครับ ลุงจะทำเสียงกันนี่ เซอร์ฟิล นะครับ เขาบอกว่าเกมนี้ต้อง เก่งอังกฤษนะครับ ไหนๆผมก็แบบโง่ๆแล้วนะ ก็ลองมาฝึกกันนะ ใครบอกเกมไม่มีประโยชน์นี่ไงนะครับ ไอฟิน ฉันเหมือนฉัน ขับรถมาแล้วก็ตก แล้วรถบัสมันก็ไป วิสเซนโตน เหมือนเป็นชื่อเมืองนะครับผม แล้วมันก็ตั้งคำถามกับเรา เราก็อะไรไม่รู้ อ๋อ อันสีฟ้าฟ้าน้ำเงินเราพูดครับผม แล้วก็ เขาก็บอกมาว่านะครับ ตะลุงเขาบอกมาว่า just right now that's just Rushil but heading หัวของรถบัสเหรอ หัวของเด็ก Whistle choose ต้องการ arriving any minute now อ๋อ เหมือน ว่ารีบไปแล้ว อยู่ครับยินดีต้อนรับนะ ก็ระวัง ระวังกับ US คือไอ้หยัง นะครับ ก็งงล้วนๆเลยนะครับ ไม่รู้เรื่อง View that line เป็นอะไรเส้นๆ ไม่รู้ โห อังกฤษล้วนๆครับ จังหวะนี้ ไม่รู้เรื่องเลย Live life so do I bus if ต้องการ allow long time long เวลานาน อะไรไม่รู้อะ What's that man รถบัสมันกำลังจะมาในอีกไม่กี่นาทีนี้ ไงต่อ What's that not มันไม่มีใครสั่ง Generation is having เออช่างแม่งครับ ไม่ใช่ ครับ ใครอ่านเป็นก็อ่านแล้วกันนะครับ Something wrong with the town nobody know why ทำไม Stop ทำไมคุยกันยาวจังวะ นี่มันฝันร้ายชัดๆ ฉันแน่ใจ ว่า มัน some to be city ในเมือง I mean ฉันหมายถึงฉันจะเดินไป เข้าใจนะ อ่ะ ไป city เอ้ย ไปในเมืองเหรอ ไปคอมเมนต์ ฉันก็ไม่อยากจะเชื่อแต่ if are you going try anyway แต่ถ้าแกไปแล้วแกอาจจะไม่ได้กลับมา The only loss now อะไรเป็นปีเนี่ยแหละครับ ใช่ ฉันจะไป แกจะมากับฉันปะล่ะ แต่ฉันไม่มีทางจะไป stay here another minute คืออะไรวะ อะไรเนี่ยฉันก็ไม่อยากไปเท่าไหร่ แต่ขอให้โชคดีนะ Journey Hope Find ขอให้เจอบ้าน ขอให้เจอรถอะไรของคุณ What อ๋อ มันถามชื่อเรานะครับ ชื่อเคิร์ด คิวหรือเคิร์ด น่าจะเคิร์ด นะครับผม By the way โอเค โอเค let's go ก็ อ่านตั้งนานก็ได้เดินแล้วพี่เนาะ เฮ้ย เฮ้ยไม่เก็บดาวด้วย นี่ก็เหมือนเป็นบันไดนะครับ มีการยุบตัวด้วยนะครับ เอ้ย Holy shit ตรงนี้นะครับ ไม่พลาดนะครับ หรือว่าต้องรอเห็นมันเด้ง เออ ผมว่าแล้ว โง่ตั้งนานนะครับ ต้องรอเห็นมันเด้งขึ้นมานะครับ โอ้ย เพลงมันจะเพราะหรือมันจะน่ากลัวดีครับ ครับ ต้องรอเห็นมันลอยขึ้นมานะครับ อู้อุ๊บอุ๊บอุ๊บ มาครับ ตรงนี้ถึงแล้วนะครับ ก็ เอา อ๋อคาน I'm so sorry แล้วก็เจอบ้านใครก็ไม่รู้นะครับ จัดไป โอเคครับ ขึ้นเซเว่นเลยครับ ยังไงก็มาต่อ อ้าว โอเคครับ ยังไงก็มาต่อกัน part หน้าแล้วกันนะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนมาตามไปที่หลัง สวัสดีครับผม